สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางฮานอยมัดรวม4นอยนะคะ ชุดโค้งสุดท้ายของวันที่ 11 เดือนตุลาคม 2565 ค่ะ ผลของเมื่อวานนะคะ เมื่อวานเข้าตัวเจาะ 16 นะคะ ในรอบพิเศษนะคะ ส่วน 38 น่าเสียดายนะคะ เลขทูบเนาะ ในกลุ่มก็แตกกันไปนะคะ แต่ว่าแอดไม่ได้ตัดให้เนาะแอดตัดให้ 23 28 38 คู่เดียวไม่กล้าตัดให้นะคะเพื่อนจ๋า แต่ถ้าใครหยิบจับในตารางไปเป็นแนวทางนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยเนาะ38 นะคะ รอบเฉพาะกิจค่ะ ส่วน 18 นะคะ ก็เข้าในตารางนะคะ 18 รอบ ปกตินะคะ 76 นี้แอดให้ 97 มีใครกลับหัวคู่นี้บ้างเนาะตัวที่แอดเน้นให้ด้วยเนาะ มีใครกลับหัว97 เป็น 67 บ้างเนาะถ้าใครกลับหัวก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ วิ่งรูด 7 และ 1 นะคะ 1 มาในรอบพิเศษมาบนมาล่างนะคะ ส่วนปกติก็มาบนนะคะเพื่อนๆจ๋า1สำหรับ 7 ก็มาที่ 76 รอบปกตินะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยจ้า สายวิ่งสายรูดเนาะเมื่อวานตัวเจาะก็มาแค่คู่เดียวนะคะ ตัวเลขทุกตัวเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ มีเข้ามีหลุดค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ชื่นชอบค่อยตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ หรือว่านำไปเปรียบเทียบกับช่องอื่นดูนะคะ ตัวเลขชนกันชื่นชอบค่อยตามนะคะ สำหรับวันนี้แอดยังให้เด่นที่0 0 และ 1 นะคะ วิ่งรูดค่ะ ตารางนะคะ ตารางวันนี้จะให้ 5 7 6 2 4 0 นะคะ จับคู่ได้เลยนะคะ ตัวเจาะนะคะ ตัวเจาะก็จะมี 50 30 53 53 นี้มาจากไหนเดี๋ยวแอดบอกเด้อ 18 71 21 ชุดกันก็จะมี 08 น้องนิปุนลงไปลูกเดี๋ยวตกนะ เดี๋ยวตกนะคะ นั่งดีๆค่ะ เดี๋ยวตกนะคะลูก น้องนิปุนก็อยู่ข้างๆนะคะเพื่อนๆ 16 10 นะคะ กันให้3ชุดนะคะเพื่อนๆ สำหรับตัวที่แอดจะเน้นให้นะคะ ก็จะมี 50 30 35 และ 21 นะคะ ขอติดอีกคู่หนึ่งนะ ลืมไปนะคะ ว่าจะติดให้อีก 24 24 นี้จับตาดูในรอบ VIP นะคะ 24 21 นี้จับตาดูในรอบพิเศษนะคะ มาคู่กันนะคะ จะมาหรือเปล่าเนาะ ขอให้มานะคะ ส่วน 53 นี้นะคะ มาจากเลขธูปนะคะ เลขธูป เลขธูปนะคะ เลขธูปนี้แตกบ่อยเนาะ ไม่มาลาวพัฒนาก็มาฮานอย หรือว่ามีเพื่อนๆหลายๆท่านนะคะนำไปใช้ในแนวทางอื่นนะคะ เพื่อนจะ 530 นะคะ เลขธูปนะคะ 3 ตัวนะคะ 3 ตัวนี้ก็แตกบ่อยเนาะ ยังไงก็ขอให้มาขอให้ปังแล้วกันนะคะ ตัวที่แอดจับให้เจาะให้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ 1 ไลค์คือ 1 กำลังใจนะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า